บายดีพี่น้อง สบายดียามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้แม่หมอนรีวิวธรรมชาติให้เบิ่งเด้อ ยามมื้อแลง ยามมื้อแลง เบิ่งไปนำกันพี่น้อง เบิ่งไปนำกัน เบิ่งไปนำกัน ยามมื้อแลงต้องถ่ายธรรมชาติให้พี่น้องเบิ่งก่อน สวนน่ะก็รื้อออกเบิดแล้วได้ เป็นฮั้วเป็นอันนั้นฮะ ตอกกระแตะ รื้อออกเบิดแล้ว เฒ่าเบิ้นเพิ่นปลูกอันหมากสาลีพันธุ์อีกเด้อทางนี้นะ กกกระเจี๊ยบก็ตัดออกเบิดละ เจี๊ยบตัดออกเบิดแล้ว เด้เพิ่นขุดขุม ปลูกหมากสาลีพันธุ์ เพิ่นใส่หมากสาลีพันธุ์ แม่ซื้อหมากสาลีพันธุ์มาให้ปลูก ขุดเป็นขุมเป็นขุม สาลีใหญ่นะพี่น้อง ตัวนั้นน่ะหว่านในผักขะแยะยังบ่ออกอยู่ จักก็สิบ่ออกสมจักเนาะ ผักขะแยะหากะได้ บงผักทางซ้ายก็หากะติด แล้วก็ผักแพว บงผักแพวเด้อพี่น้องเด้อ มันบงผักแพว ผักหอมเปรย์ หอมเสริม นี่ก็หอมเสริมหากะบงใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มะม่วงแม่หมอนกะ ปีนี้สิยันได้เป็นดอกอยู่ดอก ขึ้นแล้ว บัว มะม่วง มะม่วงต้นนี้นั่น สามฤดูเด้อต้นนี้นะ มะม่วงสามฤดูต้นนี้ ต้นนี้เขียวเสวยต้นนี้ บรรยากาศ เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ต้นมะนาวแม่หมอนปลูกใส่แท่ง สามแท่ง สี่แท่ง ปลูกใส่แท่ง ทางนี้นะคุ้มหมากโม หมากโมก็ออกแล้วได้ แตกแล้วได้พี่น้องเอ้ย แตกแล้ว เห็นบ่ แตกแล้ว ในหมากโมแตกแล้วนี่ คุ้มในหมากโมเด้อนี่ นี่แตกแล้ว ถ้าเบิ้นเพิ่นปลูกในหมากโม แล้วก็เอาอันกระถางดอกไม้ออกมาไว้บันไดพี่น้อง <laughs> เอากระถางดอกไม้ออกมาพี้เบิด ในบ่อนสวนนะ ถ้าเบิ้นเพิ่นเฮ็ดมื้อเช้านี่ ทางนี้นะสาลีข้าวเหนียวทางนี้ ต้นมะนาว ต้นข่า ผักกาดต้นเดียว อันนี้ผักกาดหิน บ่ได้ลกกิน หมากแปบก็เป็นหลายเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันได้กินมันนี่ สิปิดอยู่ อย่ามันแก่ปะแล้วล่ะ สิปิดกินอยู่ เป็นหลายเลยได๋ โอ้ย ทางเทิงเห็นบ่ หมากแปบ หมากแปบสีม่วง กกหมากนาวต้นนี้ละเครืออันหมากแปดมันงำมันเกี่ยว เลยบ่ขึ้นตัวนี้นะ หมากนาวต้นนี้นะ หมากแปบเกี่ยวมัน เลยมะฮุงแม่หมอนก็ยังสองต้นนี่ละ สองต้นนี่ สามต้นนี่ ตัวนี้มะฮุงยาว ก็ตำได้แล้วละ เบิ่งไปนำกันพี่น้อง เด้หมากแตง หมากแตงก็เจ้าน่ะก็เป็นเครือแหละพี่น้องเอ้ย นี่ ใหญ่ได้ก็หมากแตงก็ได้ เป็นเครือแล้วล่ะ ผักแม่หมอน คิง สบายพี่น้องในลูก
สบายดีพี่น้อง
เจ้าเฮ็ดหยังอะนะ เจ้าสิลกผักมาบงบ่ สิบงผักบ่ ลกให้มันได้ทั้งฮากได้เนี่ย ให้มันอันนั้นเด้อ อันนี้ก็แม่หมอนปิ้งเขียดเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งเขียด กบอันนี้ กบน้อย ปิ้งกินแลง สิปิ้งเขียดกินแลง เขียดซื้อมาแต่มื้อนั่นพุ้นละ ยังกินบ่เบิดอยู่พี่น้องเอ้ย กบแน่ มีกบน้อย มีเขียด ปิ้งเขียดกินมื้อแลง นี่ก็ส้มตีนเด้อพี่น้อง ส้มผักกาด ส้มตีน ส้มตีนงัว ปิ้งเขียดกินกับส้มผัก ส้มตีนงัวเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี ยามมื้อแลงพี่น้อง กินข้าวแลงนำแม่หมอนเด้อ ปิ้งเขียด อันนี้ปิ้งกบ ตัวนี้หั่น กบน้อยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ไปกินข้าวตอนแลงนำกันพี่น้องเด้อ
ปิ้งเขียด ส้มผัก ส้มตีน กินกับส้มผัก แจ่ว มา มา มากินนำกันพี่น้อง เอฟซีเบิดทุกคนเด้อ ทั้งลาว ทั้งไทย ทั้งต่างประเทศ มา มา มากินนำกันเด้อ เล็ก แม็กกี้ ซาลี่ กินข้าวนำกันเด้อ เป้า กินปิ้งเขียด ปิ้งกบเด้อ นี่ <laughs> ปิ้งเขียดบ้านเฮา <laughs> มา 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 มื้อนี้แม่หมอนเป็นเมื่อยบ่สบาย เป็นเมื่อยๆ กินยาแล้วจักเป็นแบบใดในปากน่ะเป็นอันบ่อยากเข้า อยากสิกินพอปั้นน้อยหนึ่งนี่แหละพอได้กินยาจังได๋ไปกินยา เป็นเมื่อยอยู่ บ่สำบาย
ยัง ไปแท้
มากินนำกัน ปี้งเขียดนา ค้างไว้หลายมื้อเลย บ่ได้กิน 25,000 บักหลายซื้อ 25,000 บักหลายพี่น้อง เป็นเมื่อยๆบ่อยากเข้าดอกเป็นจักเป็นได้ปากคือปากตายบ่รู้จักรสชาติหยังเลยกินยา กินแต่เวียงแต่เว้นไปโหลดคลิปยากค่ำมืด ขอบมกขอบใจเด้อ FC ที่ฮักแพง ที่เป็นกำลังใจให้เนาะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอนทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบมกขอบใจ หมดทุกผู้ทุกคนเด้อ FC ทั้งลาวทั้งไทยต่างประเทศ ขอให้บุญค้ำบุญสู้ อยู่ดีมีแฮงปีใหม่ปีเหมือน หับแต่โชคดีๆ สมัครพี่น้อง เดี๋ยวหับแต่โชคดีๆเด้อถึกรางวัลที่หนึ่งหวยลอตเตอรี่เด้อ <laughs> แม่หมอนไปซื้อเลขแล้วโดยพ่อในพี่น้องถือเลข แม่หมอนบ่ซื้อเลขบ่ซื้อเบอร์ ไปเว้าหยังก็บ่รู้จักหยัง เบิ่งโมงโอเค ไม่ทายไปหาหน้าที่ขัวแต่ มันเขียดปะ ปิ้งเขียดมันพี่น้อง กบเขียดมัน มันมีหมักถั่ว บ่ได้ซื้อหมักถั่วมาตำ ปิ้งเขียดตำหมักถั่วตำหมักแตงเนาะพี่น้องเนาะ แม่หมอนไปหาหมอเลยบ่ได้มาตลาดมื้อเช้า บ่ได้เข้าตลาดมาเลยเมื่อย เบิ่งก็หาบ่เฮิงนะ บ่เฮิงปานใดได้ค่ะ ไม่ถ่ายหาคลิปตัวละ
คลิปนี้คิงกลาไปก่อนพี่น้องเด้อด้วยกระไลกระแสช่อง น้องหนังคิงยิ้มหมอพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
เอาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย